บทเรียนก่อนหน้านี้ได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์และการออกแบบ บรรจุภัณฑ์สำหรับในบทนี้จะเป็นการสื่อสารการรับรู้คุณค่าของผลิตภัณฑ์ชุมชนต่อผู้บริโภค แนวคิดการรับรู้คุณค่าของผู้บริโภคในที่นี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของเน้นย้ำคุณค่าที่ทำให้ผู้บริโภคเกิดความตั้งใจซื้อซ้ำซึ่งความตั้งใจซื้อซ้ำในทางการตลาดเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของพฤติกรรมหลังจากที่ลูกค้าซื้อสินค้าไปครั้งแรกแล้วและกลับมาซื้อสินค้าของเราเพิ่มขึ้นครั้งที่3ที่4จึงถือว่าลูกค้ามีความตั้งใจซื้อซ้ำนอกจากนั้นลูกค้าที่มีความตั้งใจซื้อซ้ำ 3-4 ครั้งขึ้นไปในทางการตลาดเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างความภักดีต่อตราสินค้าเพราะฉะนั้นการรับรู้คุณค่าของผู้บริโภคยังมีความเป็นนามธรรมที่หลากหลายขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ชุมชน แต่ละ ตัวของผู้ประกอบการที่จะทำการศึกษาเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันว่าการรับรู้คุณค่ามีอะไรบ้างเราต้องมาทราบความหมายกันก่อนนะคะว่าการรับรู้คุณค่าคืออะไร การรับรู้คุณค่าในมุมมองของผู้บริโภคในที่นี้ก็คือ คุณค่าที่ผู้บริโภคเกิดความคาดหวังจากการที่ผู้บริโภคได้ซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนนำไปซื้อนำไปใช้นำไปบริโภค เกิดประโยชน์กับจำนวนเงินที่จ่ายไปหรือไม่เพราะฉะนั้นการรับรู้คุณค่าจึงเป็นกระบวนการในการประเมินผลหลังการขายของผู้บริโภค ในประเด็นเกี่ยวกับคุณภาพตราสินค้าการบริการหลังการขายการดูแลลูกค้าหรือการส่งข่าวสารดีๆเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ชุมชนนั่นเองเพราะฉะนั้นมูลค่าของผลประโยชน์ที่ผู้บริโภคได้รับเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนเงินที่จ่ายไปก็จะทำให้ลูกค้าอยากที่จะซื้อสินค้าและจ่ายเงินเพิ่มในการซื้อสินค้าครั้งถัดไปให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งนักวิชาการได้พัฒนาโมเดลหรือปรับรูปแบบมาตรวัดคุณค่าตราสินค้าไว้3ประการก็คือ 1. คุณค่าสินค้าทางด้านอารมณ์ ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าตามอารมณ์ซึ่งเป็นอรรถประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับจากความรู้สึกหรือตามสถานการณ์ทางด้านต่างๆ 2. ในเรื่องของคุณค่าทางด้านสังคม ในด้านนี้จะเป็นลักษณะของ self concept หมายความว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ลูกค้าได้จากการซื้อสินค้าจะสามารถทำให้เกิดการยอมรับในสังคมมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มรักผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสิ่งแวดล้อม 100% ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ทำจากวัสดุที่มาจากธรรมชาติ เมื่อลูกค้าได้ซื้อไปใช้หรือไปบริโภค ก็จะทำให้กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เห็นคุณค่า คุณค่าในที่นี้ก็คือการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม การสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมนั่นเองค่ะ 3. คุณค่าด้านการใช้งาน ซึ่งคุณค่าด้านการใช้งานเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะคือ 1. ด้านราคา คุณค่าด้านเงินตรา ซึ่งคุณค่าด้านเงินตราในที่นี้ก็คือเป็นลักษณะของ ความเต็มใจของผู้ซื้อที่เต็มใจที่จะจ่ายเงินในระดับราคาที่ลูกค้ามีความพึงพอใจ และลูกค้าได้รับผลประโยชน์จากสินค้า ซึ่งตรงนี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของค่าใช้จ่ายในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในระยะยาวในที่นี้เราจะเรียกว่าลูกค้าอยู่กับ ผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหน ก็คือลูกค้าซื้อสินค้าภายในระยะเวลาที่กำหนดยกตัวอย่างเช่น ภายใน 1 ปีลูกค้ามีการสั่งซื้อสินค้าจำนวนทั้งหมด 10 ครั้ง 1 ครั้ง ครั้งละ 500 ถึง 1,000 บาท เพราะฉะนั้นมูลค่าต่อลูกค้า 1 คนกับมูลค่าเงินที่จ่ายไป ก็จะทำให้กิจการสามารถประเมินได้ว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ออกไปขายสู่ตลาดเนี่ยมีมูลค่า ของสินค้ามากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของลูกค้าที่อยู่กับผู้ประกอบการนั่นเองค่ะ ถัดไปคุณลักษณะที่ 2 จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติการหรือคุณภาพ เป็นลักษณะของอรรถประโยชน์ที่ได้จากการรับรู้คุณภาพ ความคาดหวังเกี่ยวกับระบบของสินค้า การปฏิบัติการระบบสินค้าในที่นี้ก็คือการที่ลูกค้าได้รับทราบข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัย หรือมีการการันตีจากผู้เชี่ยวชาญที่มีความสำคัญในการนำตัววัตถุดิบมาเป็น signature ในการผลิตเป็นสินค้านั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อลูกค้ารับรู้คุณค่าแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีช่องทางในการนำเสนอคุณค่าผ่านตัวช่องทางนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันสื่อออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมาก ในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นสื่อออนไลน์ตั้งแต่ผู้บริโภคตื่นนอนทำงานทานข้าวตอนเที่ยงเลิกงานหรือแม้แต่ก่อนนอนก็ยังมีการใช้ชีวิตที่มีการใช้โทรศัพท์อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นธุรกิจออนไลน์หรือช่องทางออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ผู้ประกอบการชุมชนสามารถประยุกต์นำสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของท่านมาขายผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ จะทำให้ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีการสร้างแบรนด์สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาทำให้ลูกค้ารู้จัก ท่านมากยิ่งขึ้น นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปยิง ad โฆษณาหรือจ้างเอเจนซี่แพงๆเพราะฉะนั้นเราสามารถเริ่มต้นประยุกต์ใช้ได้นะคะด้วยการนำเสนอสินค้าผ่านตัวแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook การขายผ่านเว็บไซต์ Google นะคะการขายผ่าน YouTube การขายผ่าน Instagram ลักษณะอย่างนี้จะเป็นลักษณะของการเผยแพร่ตามสื่อออนไลน์เพื่อให้ผู้บริโภคที่อยู่แต่ละแพลตฟอร์มออนไลน์ได้รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยส่วนใหญ่ผู้ประกอบการชุมชนสามารถใช้ช่องทางในการสื่อสารในเรื่องของคุณค่า ไปทั้งสองช่องทางพร้อมๆกันก็คือช่องทางที่เป็นออฟไลน์หน้าร้านเราก็ขายช่องทางออนไลน์เราก็สร้างการรับรู้กลุ่มลูกค้าใหม่ทำทั้งสองช่องทางไปพร้อมๆกันในทางการตลาดเราเรียกว่า Omni Channel ซึ่ง Omni Channel ในที่นี้ก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนของผู้ประกอบการเนี่ยสามารถอยู่ทุกจุดของลูกค้าที่อยู่ได้ทำให้ยอดขายและกำไรของสินค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากนั้นเราสามารถ ขายสินค้าผ่าน email marketing ค่ะ การทำการตลาดออนไลน์ผ่านอีเมลจะเป็นลักษณะของการกระจายข่าวสารที่มีความเกี่ยวข้องกับ โปรโมชั่นต่างๆไปยังกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายซึ่งตัว email marketing ก็จะเป็นลักษณะของต้นทุนต่ำในการทำ email marketing ผู้ประกอบการ ยุคใหม่จะต้องมีการเก็บข้อมูลในการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลชื่อสกุลของลูกค้าที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ประเภทของสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ซื้อ ราคาที่ลูกค้าซื้อต่อครั้งหรือความถี่ในการซื้อของลูกค้าข้อมูลเหล่านี้จะเป็น Data ที่จะนำไปวิเคราะห์และสร้าง การรับรู้ข่าวสารผ่าน email marketing ได้เช่นกันค่ะซึ่งก็เก็บข้อมูลง่ายๆเลยค่ะสร้างเป็นแบบฟอร์มออนไลน์ Google Form ง่ายๆเก็บข้อมูลลูกค้าหรือถ้าผู้ประกอบการท่านใดไม่มีทักษะในเรื่องของการใช้ตัว Google Form ก็สามารถจะเป็นลักษณะของการจดในกระดาษเบื้องต้นก่อนก็ได้ท่านทำง่ายๆได้เลยค่ะไม่ต้องซีเรียสเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะสื่อสาร ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือข่าวสารให้กับลูกค้าได้นั่นเองนะคะ ถัดไปในเรื่องของตัว Social Marketing Social Marketing ตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการขายออนไลน์ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าใน Social Network นะคะ Facebook Twitter Instagram Pinterest TikTok ซึ่ง ตัว Facebook เนี่ยจะเป็นลักษณะของแพลตฟอร์มที่มีการทำการขายที่มีการ ไม่เสียค่าใช้จ่ายฟรีนะคะ Instagram ก็จะเน้นการขายสินค้าที่เน้นรูปภาพสวย กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน ตัว Pinterest จะเป็นลักษณะของ การทำตัวคอนเทนต์ลักษณะของการทำ How to หรือให้เห็นขั้นตอนกระบวนการกรรมวิธีของสินค้ากว่าจะมาเป็นสินค้า ก็จะสามารถทำให้ดึงดูดลูกค้าได้ หรือ TikTok จะเน้นความสนุกสนาน ความเป็น Entertainment นะคะ ซึ่งแต่ละโซเชียลมีเดียที่เราเน้นย้ำเนี่ยก็กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะมีสถิติการใช้งานสูงกว่าแหล่งออนไลน์ประเภทอื่นๆนั่นเองค่ะทำไมผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนจะต้องทำการตลาดออนไลน์ ข้อแรกนะคะ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่าย เพราะสื่อออนไลน์เป็นสื่อที่ทุกคนใช้งานมากขึ้นในทุกๆวัน และในปัจจุบันถึงแม้ว่าวิกฤตการณ์โควิด -19 มีการพบเจอเป็นอุปสรรคในการขายสินค้า แต่ในปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และมามีสถิติในการใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผู้คนก็จะใช้ช่องทางออนไลน์มากยิ่งขึ้น 2. ช่องทางออนไลน์เนี่ยมีความหลากหลายในเนื้อหา การขายในช่องทางออนไลน์ ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน จะเป็นลักษณะของการขายสินค้าผ่านข้อความ เพราะฉะนั้นในการขายสินค้าทางช่องทางออนไลน์ท่าน จะต้องมีการกำหนดตัวคอนเทนต์หรือเนื้อหา เพื่อโน้มน้าวใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าได้นั่นเอง 3. ช่องทางออนไลน์ ท่านสามารถดูแดชบอร์ดหรือข้อมูล กลุ่มลูกค้า กลุ่มอายุของลูกค้า เวลาในการเข้าถึง หรือโพสต์นั้นมีการปฏิสัมพันธ์อย่างไรกับกลุ่มลูกค้าที่เราได้โพสต์ไป สามารถวัดผลได้อย่างแม่นยำและน่าเชื่อถือ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการทำการตลาดออนไลน์ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถตรวจสอบข้อมูล จากกลุ่มลูกค้าหรือผู้ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่องทางที่เข้าถึงจำนวนคนที่สนใจหรือ คนที่มีส่วนร่วมดูจากข้อมูลที่ลูกค้าซื้อนั่นเองค่ะ 4. นะคะ ช่องทางออนไลน์ก็จะลดค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเช่า หน้าร้านในการขายของ หรือการใช้แคตตาล็อกโบชัว เหมือนที่พนักงานขายเดินแจกเหมือนสมัยก่อน ตรงนั้นเราก็จะไม่มีต้นทุน เพราะฉะนั้นช่องทางออนไลน์ก็จะทำให้ต้นทุนของการขายสินค้าเนี่ยลดลงไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น จากที่ผู้เรียนได้เรียนมาทั้งในเรื่องของการวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน การวางแผนและพัฒนาของผลิตภัณฑ์ การสร้างแบรนด์ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การรับรู้คุณค่าของผู้บริโภค และท่านจะทำอย่างไรที่จะสื่อสารให้ลูกค้ารู้ว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนของท่านมีคุณภาพ มีสินค้านี้อยู่จริง ทำให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกใช้ หวังว่าหลังจากจบหลักสูตรครบทุกเรื่อง New Product เพื่อธุรกิจชุมชนไป ท่านผู้ประกอบการทุกท่านจะสามารถสร้างยอดขายให้ท่านและทำให้สินค้าของท่านเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ